สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ป๋าเทพ โพธิ์งามเลือกหากินทางนี้โอดชีวิตลำบากไม่มีคนช่วย ล่าสุดไลฟ์สดผ่านเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพสำหรับนักแสดงตลกชื่อดังป๋าเทพ โพธิ์งามที่ได้ออกมาพูดคุยช่วงหนึ่งได้พูดว่ามาเสนอหน้าให้ชมเป็นความสุขถ้าโดนว่าแล้วสินค้าเรากระตุ้นไงช่วงนี้ไม่ค่อยโดนพวกนั้นมันหายไปไหนหมดไม่รู้พวกนี้มันไม่รู้ความสุขเป็นยังไงถ้ามันรู้มันก็หาความสุขแล้วมันไม่มาก่อเรื่องวุ่นวายอย่างนี้หรอกไม่งั้นคงไปเที่ยวน้ำตกแล้วแสดงว่าจิตใจเขายังวุ่นวายอยู่เมื่อภรรยาถามว่าที่ผ่านมาคนมาว่ายังไม่อิ่มเหรอป๋าเทพบอกต้องรอดูใครมาว่าเรามากเราก็ว่ามันมากน้อยภรรยาถึงกับลั่นว่าพอแล้วนี่ก็ไม่ได้ออกจากไร่มานานแล้วป๋าเทพตอบกลับว่าไม่รู้จะไปไหนมันออกมาจากวงการแล้วมันก็เลยไม่ค่อยไปสนใจเรื่องพวกนั้นก็สนใจมาเลือกทำมาหากินทางนี้ก่อนจะเล่าต่อว่าตอนนี้เป็นไงหมูราคาขึ้นผักขึ้นทุกอย่างเลยเพราะเราไม่ได้พลิกฟื้นท้องถิ่นของเราไว้ก่อนไงเราไม่มีฐานพอมีเรื่องอะไรก็ใช้จ่ายหมดก็ต้องไปกู้เขามาจริงๆนะผมไม่ชอบเลยเอาตังมาแจกตังน่าจะเอาไปทำส่วนอื่นไปลงทุนให้ชาวบ้านเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไปเลยอย่าไปหัดให้คนหาซื้อกินเหมือนเลี้ยงบุตรด้วยตังไม่สอนให้บุตรให้ช่วยเหลือตัวเองได้มั่งถึงเป็นแบบนี้คนยุคนี้ถึงเป็นแบบนี้เราไม่หัดให้บุตรหลานช่วยตัวเองเสียก่อนเวลาเกิดอะไรขึ้นมามันเลยลำบากแบบนี้ของมันขึ้นพ่อค้านายทุนที่ได้มีแต่ได้กับได้เราคนไทยจะไปอาศัยเขาอย่างเดียวเหรอต้องคอยกินอาหารจากประเทศอื่นเขาส่งมาเหรอเราก็ต้องระวังตัวเหมือนกันตอนนี้เราเห็นแล้วบ้านเมืองบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยไม่ทันบางทีก็ไม่ได้นึกเราคงต้องดูแลตัวเองแล้วไม่งั้นจะลำบากของขึ้นหมดเลยอยู่อย่างนี้เสร็จเขาแน่บ้านเรามีทุกอย่างแต่ไม่เคยได้สัมผัสของถูกๆผู้นำต้อง action ออกมาแล้วไม่ใช่เงียบๆต้องออกมาทำอะไรได้แล้วแต่ดูๆแล้วไม่ใช่ไม่กระตือรือร้นเลยเป็นห่วงนะเชียร์มาตลอดต้องรีบจัดการของแพงต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปจัดการแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ